และในวันนี้นะคะทางที่ประชุมคณะรัฐมนตรีได้เคาะงบประมาณออกมาเรียบร้อยแล้วคุณผู้ชมคะ หนึ่งแสนสี่หมื่น ล้านบาทผ่าน สี่ มาตรการที่จะเป็นการกระตุ้นเยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโควิด สิบเก้า ค่ะซึ่งเรื่องนี้ทางคุณอนุชาบูรพชัยศรีโฆษกรัฐบาลเปิดเผยผลการประชุมคณะรัฐมนตรีโดยที่ประชุมได้อนุมัติ สี่ โครงการเพื่อกระตุ้นฟื้นฟูเศรษฐกิจเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบจากโควิดวงเงินรวมทั้งสิ้น หนึ่งแสนสี่หมื่น ล้านบาทตามที่คณะกรรมการกลั่นกรองการใช้จ่ายเงินกู้ภายใต้พระราชกำหนดให้อำนาจกระทรวงการคลังกู้เงินเพื่อแก้ไขปัญหาเยียวยาฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคมที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโควิด สิบเก้า หรือพรก.กู้เงิน หนึ่งล้านล้านบาท โดยเริ่มจากโครงการเติมเงินให้ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจำนวน สิบสามล้านหกแสนห้าหมื่น คน เดือนละ สองร้อย บาท ระยะเวลา หก เดือนเริ่มกรกฎาคมถึงธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รวมคนละ หนึ่งพันสองร้อย บาท วงเงินรวมทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นหกพันสี่ร้อย ล้านบาท สอง ก็คือโครงการเติมเงินให้ผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษอย่างเช่นผู้ที่ไม่มีสมาร์ทโฟนผู้พิการและผู้สูงอายุจากโครงการเราชนะ สองล้านห้าแสน คน เดือนละ สองร้อย บาทระยะเวลา หก เดือนกรกฎาคมถึงธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รวมคนละ หนึ่งพันสองร้อย บาท งบประมาณ สามพัน ล้านบาท สาม ก็คือโครงการคนละครึ่งเฟส สาม ให้วงเงินคนละ สามพัน บาทนาน หก เดือน จำนวน สามสิบเอ็ด ล้านคน แบ่งเป็นผู้ที่เคยได้รับสิทธิ์ในโครงการคนละครึ่งเดิมอยู่แล้วเนี่ย สิบห้า ล้านคน และผู้ที่ยังไม่เคยได้รับสิทธิ์อีก สิบหก ล้านคนโดยผู้ที่เคยได้รับสิทธิ์โครงการคนละครึ่งแล้วไม่ต้องลงทะเบียนใหม่ รัฐบาลจะให้สิทธิ์โดยอัตโนมัติแต่ว่าต้องไปกดยืนยันรับสิทธิ์คนละครึ่งเฟสที่สามผ่านทางแอปพลิเคชันเป๋าตัง เมื่อกดปุ่มยืนยันระบบก็จะทำการเติมเงินเข้าเป๋าตังให้เหมือนเดิม ส่วนผู้ที่ยังไม่เคยลงทะเบียนสามารถลงทะเบียนผ่านทาง ดับเบิลยู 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 ดอท คนละครึ่ง ดอท คอม โดยเปิดรับลงทะเบียนตั้งแต่ หกนาฬิกาของวันที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ และคาดว่าจะจ่ายได้เดือนแรกกรกฎาคมค่ะ และสุดท้ายโครงการยิ่งใช้ยิ่งได้เพื่อเป็นการกระตุ้นการบริโภคในประเทศผ่านผู้ที่มีกำลังซื้อโดยจะเปิดลงทะเบียนนะคะผ่านทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ยิ่งใช้ยิ่งได้ ดอท คอม ในการรับสิทธิ์ใช้คูปองลักษณะของ e-voucher ในอัตรา สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สูงสุดไม่เกิน เจ็ดพัน บาทต่อคน มีกลุ่มเป้าหมาย สี่ ล้านคน ซึ่งคาดว่าทั้ง สี่ โครงการนี้จะสามารถดูแลประชาชนได้ครอบคลุมกว่า ห้าสิบเอ็ด ล้านคนค่ะ ขอบคุณที่ติดตาม TNN ช่อง สิบหก นะคะ อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ เรายังมีวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกเพียบเลยล่ะค่ะ และถ้าคุณผู้ชมไม่อยากพลาดการติดตามรายการสด อย่าลืมนะคะ เพียงแค่เข้าไป Facebook TNN Live ค่ะ และยังมีช่องทางอื่นๆ ที่ทำให้คุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมรายการของเราได้ เพียงแค่กดลิงก์บริเวณใต้วิดีโอนี้ได้เลยค่ะ